สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาแกะซองสุ่มจากร้านพี่ซีนะคะ ที่เราได้แกะพัสดุไปวันนั้นนะคะ ก็คือเราเอ่อทำคลิปแกะพัสดุแล้วก็เอาลงแล้วก็มาถ่ายคลิปนี้เลยเนาะก็คือคลิปนี้เราอาจจะลงวัน จันทร์หรืออังคารนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ นี่นะ ก็คือเป็นซองสุ่มสองร้อยบาทนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยคือเอาจริงๆนะคือพี่ซีบอกว่ามี สี่ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะคุ้มไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะ อุ้ยทุกคนน่ารักอ่ะอุ้ยมีบันด้วย อันนี้ เป็นบันสีรุ้งนะคะ แล้วก็เป็นบันสีฟ้า เดี๋ยวเทออกมาก่อนเนาะ ชวบเอ้ยเราได้ซ้ำทุกคนเราได้ซ้ำหนึ่งชิ้นอ่ะเอ้ยเสียใจ แต่อันนี้แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค สุ่มมันก็ต้องมีซ้ำบ้างอะไรบ้างใช่ไหมทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันเลยนี่ ตัวนี้เราได้ซ้ำนะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเอาไปขาย เดี๋ยวเราค่อยเอาลงสปอยขายนะคะ โอเคค่ะ มาดูชิ้นแรกที่เราได้กันเลยนะ ชิ้นแรกที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นบัน Popular นะคะ อันนี้มีติดมาทุกล็อตเลยทุกคน เวลาเราแกะพัสดุนี้จะสังเกตได้ว่าจะมีบันป๊อปทุกครั้งนะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ เป็นแท็กนะ คือแบบตื่นเต้นชอบ คือเรากำลังสะสมบันอยู่นะทุกคน แล้วก็จะเป็น บันแม่เป็ดนะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ หมด แล้วก็จะเป็นกระต่าย คือกระต่ายใหญ่มากทุกคน ของอาจมีตำหนิใช่ไหม คือไม่ซีเรียสอยู่แล้วเว้ย ดูดิ คือแบบนี่นะคะ มีลายเส้น ตัวนี้มีลายเส้นเหมือนกันนะคะ อยู่ใต้ตูดเนาะ ตัวนี้กลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ากลิ่นเหมือนตัวที่เราไอ้นั้นไหม กลิ่นเหมือนกันนะคะ ทุกคน กลิ่นเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจของเจ้ากระต่าย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของหมีเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ซองสุ่มเนาะ ก็ฝากไปอุดหนุนร้านพี่ซีกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย